สวัสดีครับท่านผู้ชม กะมาพบมาพ้อกับ คุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้านี้ คุณตาวิถีไทยก็พามาชมต้น พุทธรักษาด่างเนาะท่านผู้ชมเนาะโอ้ คุณตาวิถีไทยเออ คือได้ต้นไม้คักแท้เมื่อนี้เพิ่นว่าเออลงตลาดท่านผู้ชมเอ้ย ลงตลาดก็เลยเห็นคุณยายท่านหนึ่งบอกว่าคุณตาไอ้ คุณยาย ต้นไม้อันนี้คือต้นอะไรหรือว่าซั่นคุณยายเราก็บอกว่าอันนี้คือพุทธรักษาด่างครับคุณตาว่าซั่น <laughs> ค่ะคุณตาเออ ซึ่งพุทธรักษานี่ถ้าเป็นต้นไม้ธรรมดา เขาก็เป็นต้นไม้มงคลอยู่แล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้มันเป็นพุทธรักษาด่าง ปฏิโท อืมแห้งเป็นมงคลสองชั้นพุน่ะเออนี่นี่เห็นบ่นี่เป็นไม้ด่างได้ท่านผู้ชมเอ้ย พุทธรักษาด่างปาทิโท เออได้การได้การคุณตาวิถีไทย มือนี้ได้ต้นไม้คักแล้วนะพุทธรักษาด่างสวยงามเป็นสี ใสๆขึ้นแบบนี้ล่ะนะเออ บาดนี้ พุทธรักษาด่างนี่นอกจากจะเป็นไม้มงคลแล้วยังเป็นต้นไม้ประดับสวยงามนะ ยังเป็นต้นไม้ประดับสวยงาม เวลาที่เอาไปปลูกไว้อยู่ใสก็สิสวยงามอยู่หั่นนะ อ่าแล้วยังเป็นต้นไม้ฟอกอากาศด้วย เห็นบอกเหตุใดจึงว่าจะเป็นต้นไม้ฟอกอากาศเพราะว่า พุทธรักษาด่างนี้ เวลาที่ยามกลางเว้นนี่เขาสิคลายออกซิเจนออกนะซึ่งเป็น ก๊าซที่ ร่างกายเราต้องการ แต่ถ้าเป็นตอนกลางคืนก็จะคลายคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะไม่เหมาะอย่างยิ่งที่เราจะอยู่ใกล้ต้นไม้เวลากลางคืน เออ นอกจากจะเป็นไม้มงคล ไม้ประดับสวยงาม ไม้ฟอกอากาศแล้ว ยังเป็นต้นไม้เศรษฐกิจ หลายคนเอาต้นพุทธรักษาด่างอันนี้ มาเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ขายนะบางคนมาขยายพันธุ์ขายเออ ปลูกอันนี้เอามาขยายออกเป็นต้นเป็นต้นนี่เห็นบ่นี่เอามาขยายออกขยายออก ขาย สร้างรายได้เห็นไหมอืมปฏิโททิโทแมนอีหลีบอกคุณตาวิถีไทย แมน พุทธรักษาด่างเป็นต้นไม้ที่มีคุณค่ามีราคานี่ซื้อหากันในตลาดต้นนึงก็แพงนะแพงอยู่ต้นละร้อยพุละว่าง่ายๆไปเออร้อยร้อยป่ายต้นต้นนึงฮะพุทธรักษาด่างนี่อืมปฏิโทหน่อน้อยๆนี่นี่นี่หน่อน้อยๆขึ้นมาใหม่ๆนี่เออห้าสิบหกสิบเบิ่งหนูนี่นี่หน่อน้อยๆนี่ห้าสิบหกสิบแล้วใหญ่ๆแบบนี้เป็นร้อยนะ โอ้ได้การได้การ นอกจากนั้น คุณครูในระดับประถมยังเอามาให้นักเรียนได้วาดได้เขียนได้ระบายสีก็คือว่ามาบูรณาการกับการเรียนการสอน ในห้องเรียน เด็กน้อยมักขนาดวิชาวาดเขียนศิลปะศึกษาเพราะว่า ได้วาดได้ระบายสีเนาะเออ ในระดับมหาลัย อาจารย์ก็จะให้นิสิตนักศึกษานี่นะ เอาไปเฮ็ดเป็นรายงานพวกเธอ เอาต้นพุทธรักษานี่ไปหาข้อมูลมามีประวัติความเป็นมาอย่างไรเนาะพุทธรักษา ใครเป็นคนตั้งชื่อว่าง่ายๆไป ใครเป็นคนตั้งชื่อ แล้วภาษาอังกฤษว่าอะไรถ้าเป็นต้นไม้พื้นถิ่นของประเทศต่างประเทศ และกับคนที่นำเข้ามาเนาะอืมและก็ตั้งชื่อให้ หรือ ต้นพุทธรักษานี้เป็นต้นไม้พื้นถิ่นของประเทศไทยเฮานะโดยตรงโดยตรงว่าง่ายๆไป <laughs> เออ แล้วมันมีทั้งพุทธรักษาธรรมดาและพุทธรักษาด่างที่เราเห็นอยู่นี่นะเป็นต้นไม้สวยงามและประการสุดท้ายก็คือพุทธรักษาด่างนี้ ยังเป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณ หลายๆคนเอาต้นพุทธรักษาด่างนี่ มาเป็นของขอบคุณบรรณาการมอบให้กับลูกค้าที่มาพักที่บ้านพักโฮมสเตย์ที่บ้านสวนรีสอร์ทนะเอามาให้ลูกค้าเออปาทิโททิโทแมนอีหลีบอกคุณตาวิถีไทยแมนอืม พุทธรักษาด่างเป็นต้นไม้มงคลไม้ฟอกอากาศไม้เศรษฐกิจไม้แห่งการเรียนรู้ไม้แห่งการสร้างรายได้และไม้แห่งการขอบคุณได้ท่านผู้ชมเอ้ยเออเอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทยอยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมื้อหุ่งมื้อหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใสมาใสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่านและก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และกระสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายสำหรับพระเอกของเรื่องใน สายๆวันนี้ก็คือพุทธรักษาด่าง ครับท่านผู้ชม